สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันที่ 8 กรกฎาคม 2567 นะครับ ช่วงเที่ยงจะประมาณบ่ายโมงพี่น้องนะครับพา FC แฟนคลับทั้งช่อง พาสายฝนนะครับ ฝนตกพี่น้อง อันนี้ก็ยืนฝนก็ลงเม็ดอยู่ท่านผู้ชมนะครับพาเดินทางมาหาปู่ 72 ครับ งวดที่ผ่านมา 03 ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับพามารับชมงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 พี่น้องฝนตกครับผม มาหาปู่ตะตองงวดแล้วนะครับมื้อนี้มาฟังนำกันอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อฝนตกเดี๋ยวเขาไปหาปู่ก่อนท่านผู้ชม เดี๋ยวไม่สบาย <laughs> ฝนตกนะครับขับมาเมื่อกี้ตกแห้งอันนี้ก็ตกปล่อยๆพี่น้องนะครับ ยืนอยู่นี่แหละครับท่ามกลางสายฝนนะครับ เอาเข้าไปหาปู่นำกันนะครับ พี่น้องเนาะไปหาปู่นะครับไปฟังนำกันงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับ นะครับ ปู่จะเน้นตัวใดงวดที่ผ่านมา 03 ตรงๆนะครับอุ้ยฝนตกพี่น้องเบิ่งนะครับ
บ่ให้ย่านเป็นมื้ออื่น
คนพร้อมกันเด้
นี่สิ
แม่น
เนี่ยเฮ็ดสูตรเฮ็ด
สูตรพิษว่าปูกราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ
เจริญพรเจริญพร
สาธุบุญกับพี่ไก่ฟลอริดานะครับผมฝากมาทำบุญน้ำปู สาธุบุญครับผม
รับพรรับพร
ครับเอายกมือรับพรเด้อพี่เด้อนะครับพี่ไก่ฟลอริดานะครับผม
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพะลัง
สาธุพี่น้องสาธุเด้อพี่เด้อผู้อยู่เมืองนอกเมืองหน้านะครับพี่ไก่ฟลอริดาสหรัฐอเมริกา สาธุบุญน้ำพีนะครับเนาะเพิ่นก็ฝากทำบุญหลายวัดนะครับให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงนะพี่เด้อปู่ให้พรให้โชคให้ลาภแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาปู่อันไหนไอ้ยังอยู่บ่ใบเก่าเฮา
ใบเก่าเยอะเลย
FC เพิ่นเบิ่งนะครับ03 ตรง
มันนั่นสูตรมันตรงกันมันเป็นสูตรนี้ดิผิด
ครับๆนี่ อันนี้สูตรนี่ปู่ให้30ตอนนี้ตัวนี้ที่ปู่ให้
เก่าแหละ
อันนี้30นะปู่นะ
แม่น
ให้30มา03
แม่นแต่หลักมันกับมานั่นเฮากลับหลักซื่อ
ครับ
ก็ถือมันมา03
03 03ตาปู่ให้ผม03นี่ปู่
แม่นกับมาหลักนั่น
นี่ท่านผู้ชม ชุดที่ปู่ให้บ่าวเฒ่าบ่าวเฒ่าเขียนมาอยู่ครับ 92 93 94 02 03 04นี่ครับ ลงให้ FC เบิ่งอยู่นะครับ เอาปู่เห็นว่ามีเปลี่ยนแปลงมีเปลี่ยนยังครับ อันนี้ 03ท่านผู้ชม
มันนั่นสูตรมาหันตรงกันวานสูตรนี้บ่แม่น
ครับ
นี่สูตรนี้ มันนั่น
สูตรนี้บ่แม่นบ่ปู
บ่มันซ้อนกันซื่อบ่หั่นน่ะ
ชนกัน
นี่สูตรแท้มันน่ะ
ครับสูตรแท้
ไล่เบิ่งน่ะมันนั่นมันบ่แม่นเหลี่ยมนั่นตามมันนั่น งวดมาหันมันซ้อนกันสองสูตรนะ
ครับ
มันคือกัน <laughs> ไปไล่เบิ่งมันเป็นสูตรนี้
7กับ8 เป็น7กับ8
แม่น แม่น
งวดที่แล้วนี่ได้9กับ0
แม่นนี่มันสูตรนี้
9กับ0ใส่2 3 4งวดนี้7กับ8ใส่0
แม่น
1 2
แม่นมันสิมาอย่างเยอะแค่นี้นี่แค่นี้
เอาพี่น้อง ครับ
แค่
เอา
สองตัวนี่
เลขไม่มีที่ไปที่มาพี่น้องปูวา
ถ้าสูตรนี้ก็ดีอยู่แต่ว่า
สูตรนี้ก็ดี
มันซ้อนกันงวดก่อนน่ะ
ครับ
ถ้าสูตรแท้มันสูตรตัวนี้คือสูตรนี้
ครับ
มันสูตรมาเถอะ
เอาบอเป็นหยังพี่น้องนะครับกะมาพอดีนะครับมาหาปูก่อนปูกระแจงแล้วให้เอาสูตรนี้ผู้ใดมักสูตรนี้กับซี่คู่นี้
แม่นแต่ว่าสูตรนี้มันเข้ามาสามงวดกันแต่มามันซ้อนกัน
เขาว่า 3 งวด ครับปู
แต่งวดนี้มันบ่ซ้อน
ครับ
คือสูตรนี้คือสูตรอันต้นตัวละมัน
ครับ7กับ8
แม่น
ครับ
กับ8 0กับ1
นี่ว่าปูเขียนไว้แล้ว
แม่น เนี่ย นี่เอาสูตรนี้
ท่านผู้ชม
คือให้เน้นสูตรนี้สูตร
สูตรนี้
แม่น
ครับเอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ ปูเน้น7กับ8นะครับ70 71 80 81นะครับเลขในตารางปูกับให้มาแล้วนะครับ01 78 23นะครับ ล่าง92 93 02 03 03มาอีกแล้วปะปู
มามันสูตรมันเป็นสูตรมันนะนี่
ครับ
2กับ3มาลาง
ครับ
0 1อันนี้9กับ0กับมาลาง
ครับ
แล้วก็1กับ2กับมาลาง
ครับ
คือเลขวินลางอยู่นี้นี่เขาเลยจับ9กับ0มาวิน 2 3นี่แหละ
ครับ ครับ ครับปู
เนี่ยเขา9กับ0มาจับ2 3 1 2 3นะนี่
ครับ
1 2 3อันนี้ว่า0
เน้นตัวใดละปูชุดล่าง
ลางติลางมันเกิดมัน0 1 2มาจากอยู่2เด้อ
ครับ
นี่คือเนาะนี่ไหนเลย
02
แม่น
02 92
แม่น
ล่าง2คู่นี้ได้พี่น้องได้หาหยิบจับสลากกินแบ่ง หาลอตเตอรี่นะครับอันนี้เป็นสูตรเต็ม สูตรในตาราง
แม่นเต็ม แม่นนี่
สูตรในตาราง
บ่มัน
เอ้าในตารางมันมีเก่าที่ปู
บ่มีเก่าอยู่แต่ว่าเป็นลางนะ
อันนี้เป็นสูตรล่างอย่างเดียว
แม่นลาง
ครับ
มีเก้ากับศูนย์นะ
ครับ
มี9มี0มันเดินดีแล้วก็2กับ 3
มีเก่ามี 0มี2มี3แล้วก็มี1กับ2
แม่นมัน2ส่วนดิเห็นปะ
ครับ
2ส่วนนี่แต่ 2ส่วนเขาก็เลยเอา9กับ0มาจับเสร็จเลยนี่
ครับ ครับ
เลยเด่น2
เด่น2
แม่น
ล่างเด่น2
แม่น อันนี้คือสเต็ปมันแหละนี่เขาจับสเต็ปมัน
ครับ
คือจับ9กับ0แหละ
9กับ0ตีปู
แม่น สูตรหนึ่งมันก็ คือ012นี่
ครับ
012นี่บนกับมามี
ครับ
เด่นบนแล้วก็012ล่างก็เด่นมา
ครับ
ไปบนไปล่างวันนี้เนี่ย 012แม่นคือให้จับตัวนี้แหละเขาก็เลยเด่นตัวนี้นี่
012ไปบนไปล่าง ครับ ครับ
2อันนี้ก็2ตัวนี้ก็0 0กับ1
ครับ
2ก็เลยเอามาล่าง
ครับผม
นั่นแหละ012
ถ้าบนนี่คือ71
แม่น
บ่มี3ตัวบ่ปู
3ตัวดิ
ครับ
3ตัวเด้
เขียนใส่นี่เลยปูนี่
3ตัว มาเก่าท่านแล้ว3ตัว3ตัว9กับ0 9 7 1
971
0 7 1
โอ้เอาท่านผู้ชม3ตัว ปูเขียนให้แล้วนะครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ มาวางนี่นะปู
เป็นอะไร
เป็นจังบ่ไล่ <coughs> เอาพี่น้อง
คือมัน สิมาอย่างอยู่นี่
ครับ
1นี่ตัวเดียวมัน7181นี่แหละ
7181
แม่นสองคู่นี่ตัวเดียวมัน
ถ้าให้เน้นคู่เดียวคือเน้น 71ฝันดีป่ะปู
แม่น มันจำบ่ได้
ฝันจำบ่ได้ ฝันจำบ่ได้มีศูนย์แล้วปู
ฮันแหละส่วน
<laughs>
สองตัวมาตัวนี่
ครับ
4กับ5
ครับ
ไปบนล่างนั่นนี่
ครับ
มา
มา 95ครับ
95 7กับ 8มา79มาล่าง
ครับ
สู้ใช่ป่ะแถวนี้ป่ะโอ้แม่นแถวนี้แถวนี้ ที่แถวนี้5กับ 6มา95
ครับหากับ6
8กับ9มา 79 1กับ2มา26
มา 79 ครับ
1กับ2มา81
ครับ
9กับ0มา79กับ98 0กับ1 มา17
ครับ
16
ครับ
6กับ7
มา60
มา60 1กับ2มา42
ครับ
1กับ2 0กับ 1 มา31กับ 04นี่ส่วนนี้มันก็มาดีอันนี้0กับ
0กับ 1 ครับ 0กับ1
1มา03วันนี้ก็0กับ 1แมน
วันนี้0กับ1อีก ต้องติด0ติด1
แมน
ท่านผู้ชมนี่สูตร
เดินยาวเลยนี่
เด่นที่0เด่นที่0กับ1
แมนสองตัวนี่มาตัวนี้
เด่นที่0กับ1ทางเดินเลข
แมนมันก็มาซ้อนแมนส่วนเขานี่ 0 1 2
ครับ 012
แมนเขาก็เลยเอา0กับ1 มาจับกับแค่2ตัวนี่7กับ8
ครับ คือถ้าเต็มมันมาปู
แมน
012นี่มาบนล่าง
แมน
012นี่พี่น้อง012เนี่ย
ถ้ามันซ้อนกัน
3 ตัวนี่มาบนล่าง
มันซ้อนกันหลายส่วนเสียดิเขาได้แยกออกมาเหลือ0กับ1นี่
และ0กับ1
แมนนี่มันก็น้อยลง
ครับผม เอาท่านผู้ชมนี่ครับปูติด0กับติด1บนล่าง นะครับผม บ่ได้เขียนเลขวิ่งเห็นบ่ปูบน เลขเด่น
วิ่งเขาเอา0กับ1ไปรถ
0กับ1
แม่น
0กับ1เด่นบนล่างนะพี่น้องได้อ0กับ1เด่นบนล่าง
นี่สูตรที่เขาเปลี่ยนแปลงสูตรนี่
ครับ
มันมาชนกันกับสูตรที่เขาเบิ่งที่แรกนะ
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งสูตรมันเนาะ
ครับปู
เอาจากนี่มานี่ใกล้ๆนี่
ครับ
8กับ9
ครับ
ออกมานี่8กับ9มา98 มา98กับ 79แล้วก็7กับ8มา 17มาบนล่าง
ครับ ครับ มา 17ครับปูเดินมันจังสิปูบ่เห็น
5 กับ 6บ่เห็นป่ะเอาไปไว้เลย
นี่ นี่
เนาะ5กับ 6มา 60 8กับ9มา 93 0กับ
ครับ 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 ครับ
1มา04กับ31 มา9กับ
ครับ ครับ
0มา03กับ
8 9
9 8 9วันนี้7กับ 8แมน
7กับ 8ก็เลยใส่0กับ1
แมนนี่มองมันใส่นี่มองนี่ก็ยาวเลยนี่เห็นป่ะนี่
ครับ เนาะนี่มองใส่นี่
แมน มันมาชนกันกับสูตรอันที่เขาให้ที่แรกไง
ก็เลยใส่0 1 2
แมนอันนี้9กับ 0มา90กับ60 นี่2กับ3มา93กับ42มาบนล่างอัน
ครับ ครับ ครับ
นี้ก็4กับ5มา04มา3กับ 4มา03วันนี้ก็1กับ2คือจังหวะนี่
ครับ 1 กับ2ปู
แมน
จะบอ71 72 81 82บ่ปู
อยากกับเบิ่งตัวนี้ได้บัดนี่เบิ่งตัวเดียวนี่ชื่อนี่1เงินเลขตัวเดียวนี่
ครับ
สายนี่มันมาตรงนี่เด้ตัวเด่นมันน่ะ
ครับ
1มา16 17 9มา90 2มา42 4มา04 มา3
ครับ มา03
วันนี้ก็1นั่น
1
นี่คือตัวตรงมัน
โอ้
คือมันตรงมากสินะ
เอาท่านผู้ชม
อันนี้คือส่วนเกิดแล้วกับมันไปส้นสูตรอันเด้สูตรก้อนน่ะ
ครับ
0กับ1น่ะบ่ฮอด2
นะครับ ปูให้เบิ่งแล้วทางเดินเลขพี่น้อง7กับ8ปูก็เลยใส่ 0 กับ
แมน 0 กับ 1แมน
1นะครับ ถ้าวิ่งวิ่ง0กับ1บนล่างได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะครับ สูตรนี้แต่ถ้าใครชอบสูตรไม่มีที่มา สูตรไม่มีที่ไป4คู่นี้เท่านั้น นะครับ25 26 35 36ที่ปูให้ตองวด
แมน
นะครับมาวันนี้ปูให้ชุดบนล่างพี่น้อง
อันนี้ก็สูตรนั้นมันชนกันก่อนมันชนกันกับสูตรนั้น
ครับ นะครับเด่นบนเด่นล่างนะครับวิ่ง0กับ1 7 0 7 1 8 0 8 1นะครับปูเด่นให้ที่71 3ตัว971 071นะครับล่างก็วิ่ง0กับ1
นี่ล่างเดี๋ยวจะเบื้องล่างให้
ครับ
เบื้องสูตรล่าง เบื้องสูตรไปรอดมันจังนั้น
ครับ
นี่เดี๋ยวมานี่0กับ 1มา17 กับ 16แล้วก็0กับ 1มา90กับ 60 1กับ2มา 42 0กับ1มา04กับ 31มาหัน9กับ0
ครับ มา 16 ครับ ครับ มา42 ครับ ครับ
มา 03 กับ 89 งวดนี้
ครับ
2 กับ 3
2 กับ 3 คือสูตรนี้
นี่ งาน
สูตรเลขไม่มีที่ไปนะครับ ถ้าใครชอบสูตรนี้ 4 คู่นี้บนล่างพี่น้อง ผู้ใดมักน้อยคู่เอาชุดนี้
อันนี้เป็นบนล่าง
นะครับ อันนี้ชุด
ตาดีกันนี่ 2 กับ 3 นี่
ครับ แต่อันนี้เป็นชุดสูตรตารางพี่น้องนะครับ สูตรนี้นะครับ ถ้าล่าง 92 93 02 03 กัน 91 กับ 01 ล่างให้เน้น 2 คู่ 92 กับ 02 บนเน้นเม็ดเดียว 71 3 ตัว 971 071
ที่นี่คือนี่
ครับ
2 กับ 3 นี่ มันก็มีแค่นี้นี่
ครับผม
คือล่างนี่เขาเอาใส่ล่างเลย
หาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเด้อนะครับผม
92 93 02 03 นี่ขึ้นเป็นล่างนี่ล่างเลย
ครับ ครับ หาได้โชค
ว่าตัวนี้มันมาบนแล้ว
หาได้รางวัลเลขท้าย 2 ตัวพี่น้อง กราบขอบคุณขอบคุณปู่นะ ฝนก็ยังตกอยู่พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สาธุครับ สวัสดีครับ
ขอให้โชคนะปู่เด้อ